ช็อกวงการบันเทิงหมอลำไม่น้อยสำหรับข่าวล่าสุดของอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองหรืออ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพงที่ออกมาประกาศแยกทางจบความสัมพันธ์กับสามีที่ตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเหตุผลสุดทางรักไว้อย่างชัดเจน หากจำกันได้ก่อนหน้านี้ที่ต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กับประเด็นข่าวนางเอกหมอลำชื่อดังมากฝีมืออย่าง อ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพงหรืออ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง ที่ประสบอุบัติเหตุรถพังยับโชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเนื่องจากหลับใน และเจ้าตัวได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะ โรงละครอักษรารางน้ำนั่นเองและล่าสุดนั้นทาง อ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง ก็ได้ออกแจ้งข่าวใจหาย ข่าวช็อกตกใจผ่านสื่อโซเชียลส่วนตัวว่า ตนเองนั้นได้ตัดสินใจแยกทางกับสามีแล้วเรียบร้อย โดยระบุเนื้อหาคือ แอท อาร์ โอ มัม ขีดล่างลาไมสิบขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะคะหลายเดือนที่ผ่านมา อ๋อมแอ๋มกับพี่อิดได้ตัดสินใจถอยกันคนละก้าวมาสักพักแล้ว ถึงสถานะจะเปลี่ยน แต่เราทั้งสองยังคงไว้ถึงความเป็นพ่อและแม่ของน้องไออุ่น ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้ ไม่ได้บาดหมาง ไม่ได้ทะเลาะไม่โทษโกรธเคืองกัน ทุกอย่างมีเหตุและผลความรักมันเดินทางมาถึงจุดที่อิ่มตัว ถึงทางตันหากฝืนดันต่อมันคงจะไม่ไหวและรู้สึกไม่ดีไปกว่านี้ทางออกที่ดีที่สุดคือถอยกันคนละก้าว และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อ๋อมแอ๋มก็ยังคงรักและ เคารพพี่อิดเสมอในฐานะพ่อของลูกก็ยังคงเหมือนเดิมตลอด ไปขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ได้ทำได้เดินร่วมกันมานะคะ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงหากการตัดสินใจของเราในวันนี้ทำให้ทุกท่านผิดหวัง แต่ขอให้ทุกท่านเคารพการตัดสินใจและเข้าใจว่าเราทั้งสองได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้ว และจะไม่เสียใจเพราะถือว่าเราได้พยายามกันที่สุดแล้ว ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป ทุกอย่างมีเหตุและผล อ๋อมแอ๋มไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องภายในครอบครัวนะคะ ขอบพระคุณที่ทุกท่านรักเมตตาเอ็นดู ครอบครัวของเราและน้องไออุ่นตลอดมา อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ